วันนี้ก็จะมาสอนทำสติกเกอร์ง่ายๆแบบนี้ แบบนี้เลยนะคะ
แม่งหายแน่
อย่างแรกเลยก็คือ ระบายสีนะคะวาดรูปตามใจชอบเลยนะคะ พี่หมูก็จะวาดเป็นแบบนี้เลยนะคะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็ตัดเลยค่ะ นี่นะคะก็จะได้แบบโอ๊ย ก็จะได้แบบนี้นะคะ เป็นโอริโอเลยนะ แล้วก็ใช้เทปนะคะ ถ้าเทปเล็กก็มันได้เหมือนกันค่ะ แต่ต้องทำนานหน่อยนะเทปเล็กอะ่ะ ก็แผ่นลงมา ก็วางนี้ลงไปค่ะ ให้มันลมแรงอะ่ะ แป๊บนึงนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็โอ๊ย โอ๊ยกล้อง แล้วเราก็เอามาวางแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็เอาเทปแป๊บหนึ่งเทปใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวปิดติดก่อนนะคะ พอเราติดได้สองอันเราก็มาวางอย่างนี้ค่ะ นี่ใช้เทปเล็กนะคะ มันก็เลยต้องเอาสองชั้น แล้วก็เราก็เอาเทปเนี่ยมาแปะเหมือนเดิม นี่นะคะ แล้วก็จะได้แบบนี้ แล้วเราก็ ดึงออกมานะคะ ดึงเทปออกมาแล้วก็ตัด แล้วก็แกะออกมาเลยค่ะ